สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ เรื่องนี้มาจากคำบอกเล่าของคุณตาเย็น ชายชราอายุเจ็ดสิบปี เล่าให้พระภิกษุและสามเณรที่วัดวิสุทธิยาราม หรือวัดศาลาบางปูอำเภอเมืองนครศรีธรรมราช ฟัง เมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหนึ่ง ตอนนั้นผมอายุสิบเจ็ดปีบวชเป็นสามเณร แล้วต่อมาผมก็ได้นำเรื่องนี้มาเรียบเรียงเป็นนิยายในชื่อเรื่องว่า เกาะลอยหมู่บ้านประหลาด ซึ่งจัดพิมพ์โดยสำนักพิมพ์ประพันธ์สารเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ตอนนี้มีชื่อตอนว่าหัวขมิ้นเป็นทองคำ รุ่งเช้าเมื่อคณะมโนราตื่นขึ้นก็พบว่า มีขันลงหินใบใหญ่ใส่น้ำล้างหน้า ลอยดอกมะลิหอมกรุ่น พร้อมมีขันลงหินใบเล็กลอยอยู่ในขันใบใหญ่อีกที วางเตรียมไว้ให้สำหรับคณะมโนราล้างหน้า หลังจากคณะมโนราล้างหน้าล้างตาเสร็จ สำรับอาหารเช้าก็ถูกยกมาวาง โดยสาวๆที่แต่งกายแบบไทยพื้นบ้าน เกล้ามวยผมนุ่งผ้าซิ่น มีดอกลายเล็กๆบนผืนผ้า กับเสื้อสีน้ำเงินแขนกระบอก ยาวเลยข้อศอก ผู้หญิงทุกนางใบหน้างามผุดผ่อง แม้จะไม่ได้ลูบไล้พอกตาด้วยเครื่องสำอาง ทุกนางสวมกำไลข้อมือและข้อเท้า สวมสร้อยคอจำพวกหยกหรือหิน สาวๆยกอาหารมาวางเสร็จแล้วก็เดินกลับไปทางเก่า ทุกนางเดินอย่างเงียบเชียบ ไม่มีเสียงพูดคุยหยอกล้อระริกระรื่น เหมือนสาวๆบ้านอื่นในขณะที่พวกมโนรา ก็ได้แต่นั่งขึงตะลึงมอง เหมือนโดนมนต์สะกด ต่อเมื่อสาวๆพากันลับตาไปหมดแล้วนั่นแหละทุกคนจึงได้สติพูดขึ้น เอ๊ะ ตะกี้พวกเราเป็นอะไรกันไปหมดวะ ไม่เห็นมีใครพูดหรือถาม นั่นสิมันเกิดอะไรขึ้น ราวกับโดนน้าจังงัง ฉันเองก็ลืมตัวไปชั่วขณะ คณะมโนราต่างบ่นออกมาในทำนองคล้ายๆกัน ข้าว่าเรารีบกินกินกันให้เสร็จเสร็จเถอะวะ เจ้าของบ้านเขามองมองเราอยู่นะ เขาคงอยากจะไปทำธุระอะไรของเขาบ้าง ถ้ากินเสร็จแล้วข้าว่าเรารีบเดินทางกันต่อดีกว่าอยู่ที่นี่นานๆข้าชักไม่ค่อยสบายใจ หัวหน้าคณะมโนราหรือมโนราชิต ซึ่งไม่ค่อยจะพูดจาเล่นหัวกับใครเอ่ยเตือนขึ้นอย่างเป็นงานเป็นการ คณะมโนราทุกคนจึงได้หันมาจัดการกับอาหารในสำรับ หลังจากคณะมโนรารับประทานอาหารกันดูว่า อิ่มกันดีแล้ว นายบ้านก็ให้ผู้ช่วยกับลูกบ้านคนหนึ่ง ยกภาชนะสานด้วยไม้ไผ่ ที่ปากเป็นวงกลมแต่ก้นเป็นรูปหกเหลี่ยม ทางภาคใต้เรียกว่าชะหรือกะชะ ภาษากลางน่าจะเรียกว่ากะชุ เป็นภาชนะใบย่อมสานด้วยไม้ไผ่และหวาย ออกมาวางให้ตรงหน้าคณะมโนรา ในกระชุใส่ขมิ้นหัวงามๆมาเต็ม มาร่วมในงานป่าบ้านป่าบ้านดงไม่มีอะไรให้หรอกคุณ มีก็แต่หัวขมิ้นนี่แหละช่วยแบ่งๆเอาไปใช้กันเถอะนะ นายบ้านหรือชายชรากล่าวขึ้นกับหัวหน้าคณะ มโนรา คณะมโนราทุกคนพากันเบ้ปาก เพราะไม่รู้ว่าจะขนเอาหัวขมิ้นพวกนี้ไปทำไม จะเอาไปขายที่ไหนก็ไม่ค่อยมีคนซื้อเพราะขมิ้นมีอยู่ดาดดื่นทั่วไปหมดทุกบ้าน แต่มโนราชิตหัวหน้าคณะมโนรากลับเห็นว่า หัวขมิ้นแต่ละหัวที่นายบ้านยกมาให้ นั้นงามนัก น่าจะนำติดตัวไปบ้างเพื่อเป็นที่ระลึก หลังจากนั้นก็ยังอาจใช้ทาถูตัวหลังอาบน้ำเพื่อให้ผิวพรรณดูงามผ่องใสเวลาออกแสดง จึงหยิบหัวขมิ้นหกเจ็ดหัวบรรจุลงย่าม ที่สะพายติดตัวอยู่ จากนั้นก็ชวนคณะมโนราออกเดินทางไปแสดงที่อื่นต่อ มโนราแจ้งเห็นหัวหัวหน้าคณะหยิบขมิ้นไปหลายหัวไม่อยากให้มาแสดง ไม่อยากให้มาแสดงแล้วเสียเที่ยว ก็เลยหยิบใส่ย่ามของตนไปบ้างคณะมโนราพากันยกมือไหว้แล้วเอ่ยปากลานายบ้านและผู้ช่วยนายบ้าน ซึ่งมายืนรอส่ง เด็กชายเย็นก็เดินเข้าไปไหว้กับเขาด้วย ผู้ช่วยนายบ้านหรือพ่อของไกวันมองหน้าเด็กน้อย ยิ้มอย่างพอใจและเมตตาเอ็นดูพลางกล่าวว่า วันหน้า วันหน้าเองอาจจะต้องมาที่นี่อีกนะไอ้ไก่ ดวงชะตาของเองจะต้องเกี่ยวข้องกับพวกเรา อ้าวเอาหัวขมิ้นนี่ไปกวาดพ่อแม่เองอย่าทำให้ตกหล่นเสียกลางทางล่ะ ผู้ช่วยนายบ้านหยิบหัวขมิ้นในกระจุสี่ห้าหัวส่งให้เด็กชายเย็น ดีสิดีจังเลย ถ้าหากวันหน้าผมได้มาที่นี่อีก ผมชอบที่นี่มาก อยากขอพ่อมาอยู่ที่นี่ผมต้องพยายามมาอีกแน่ๆ เด็กชายเย็นว่าแล้ว ก็มองหาเพื่อนเด็กๆเพื่อจะบอกลา ก็มองเห็นไกรวันยืนรวมอยู่ในกลุ่มเด็กๆซึ่งส่วนใหญ่จะมีอายุไล่เลี่ยกัน เราลาพวกเธอก่อนนะ มีโอกาสเราจะมาอีก ลาก่อนนะไกรวันหรือถ้าพวกเธอมีโอกาสไปเยี่ยมไปเที่ยวบ้านเราบ้างเราจะดีใจที่สุดเลย เด็กชายเย็นกล่าวกับเด็กๆทุกคน ที่เพิ่งได้พบกันเมื่อตอนเย็นและหัวค่ำคืนที่ผ่านมา เธอจะได้พบกับพวกเราอีกแน่ๆ วันเวลาใดที่เธอเดือดร้อนขอให้นึกถึงเรา เราจะไปช่วยไกวันพูดแปลก คณะมโนราเดินเรียงแถวออกจากหมู่บ้านทางทิศตะวันออก มีเด็กชายเย็นเดินรั้งท้ายขบวน ผู้ช่วยนายบ้านพ่อของไกวันเดินตามมาส่ง จนพ้นเขตรั้วบ้าน ขอให้ทุกๆคนโชคดีแต่อยากจะเตือนพวกท่านเสียหน่อย ชะตาของพวกท่านไม่ค่อยดีนัก เราอยากจะขอให้พวกท่านรักใคร่สามัคคีกลมเกลียวกันไว้ มีอะไรขอให้แบ่งปันกัน ขอให้ทุกคนมีจิตใจหนักแน่น ผู้ช่วยนายบ้านพูดแปลกๆขึ้นอีก แล้วยังพึมพำเหมือนจะพูดกับตนเองว่า ความจริงพวกท่านน่าจะเอาขมิ้นไปคนละหัวสองหัวทุกคนจะได้ไม่มีปัญหา ผู้ช่วยนายบ้านมองคณะมโนราอย่างเป็นห่วง คณะมโนราก็ได้แต่มองตากันแล้วยิ้ม เอาละ เราส่งท่านแค่นี้แล้วกันนะ ทางต่อจากนี้พวกท่านไปกันเองได้ไม่หลงโปรดอย่าลืมคำเตือนของเราล่ะ ผู้ช่วยนายบ้านที่มารับมโนราไปแสดงกล่าวแค่นั้นแล้วหยุด ไม่เดินตามมาอีก คณะมโนรามองไปข้างหน้าเห็นทางเดินยังไปยังศาลา แต่ครั้นหันกลับมาดูคนที่มาส่งก็ปรากฏว่า หายไปเสียแล้ว เอ๊ะ หายไปได้ไง ทำไมเร็วนัก ตะกี้ยืนคุยอยู่ด้วยแมบๆแล้วหมู่บ้านนั้นล่ะ ตะกี้ยังเห็นหลังคามาตอนนี้ไม่มีแล้ว มันอะไรกันวะงงวะ มโนราเขียวพึมพำ กูว่าแล้วหมู่บ้านผี กูพูดไม่มีใครเชื่อ เราโดนผีหลอกทั้งคณะ ยังดีที่มันไม่เล่นเราถึงตาย ยังปล่อยให้กลับมาได้ มโนราแจ้งยังไม่เปลี่ยนความคิด โอ้ประหลาดประหลาดจริงๆนั่นแหละ หมู่บ้านหายไปได้ซึ่งซึ่งหน้าทั้งทั้งที่เพิ่ง จะเดินกันออกมาแท้ๆเด็กชายเย็นอุทานออกมาบ้างเกาหัวแกรกๆคราวนี้แหละชัดเลยว่าหมู่บ้านที่เราเพิ่งเดินออกมาไม่ใช่หมู่บ้านคนปกติอย่างเราเรา มโนชิตมโนราชิตรำพึง พี่คิดว่าเขาเป็นอะไรอ่ะมโนราเขียวถาม หมู่บ้านคนลับแลไม่ใช่ผีแต่เป็นพวกกึ่งเทวดา ข้าสงสัยมาแต่แรกแล้วแต่ไม่แน่ใจ มโนราชิตตอบ คณะมโนราเดินผ่านป่าใหญ่มาอีกประมาณสองสามอึดใจ ทุกคนก็มาออกที่เดิมคือศาลาบางปู ศาลาหลังใหญ่ที่พักคนเดินทาง ที่คณะมโนราจะนอนพักเมื่อเมื่อเมื่อวาน แต่มีคนมารับไปแสดงเสียก่อนก็เลยไม่ได้พัก แต่ไปพักในหมู่บ้านประหลาดแทน ไอ้ไข่เอ็งจะไปกับเราอีกไหม มโนราชิตถามเด็กชายอย่างรู้สึกเมตตาเอ็นดู ไม่ไปแล้วครับ ผมจะกลับบ้าน แค่ที่ตามน้าๆไปนี่ก็ยังไม่รู้ว่าพ่อกับแม่จะดุว่าอย่างไรบ้าง ป่านนี้พ่อกับแม่คงบ่นเป็นห่วงผมเนี่ยแล้ว เด็กชายเย็นตอบ เธอนี่เป็นเด็กดีจริงๆนึกว่าจะเที่ยวรกๆไม่รู้จักบ้านจักช่อง ดีแล้วไอ้ไข่ น้าแกล้งชวนเล่นๆหรอกวะ หน้าตาเองมันดูน่ารักน่าเอ็นดูดีแล้วถ้ามีโอกาสก็พบกันหน่อยนะเว้ย ว่าคณะมโนราโบกมือลาเด็กชายเย็น แล้วคณะมโนราก็ออกเดินทางกันต่อไป เป็นการเดินทางแบบไม่มีจุดเป้าหมายที่แน่นอน คือออกเดินทางไปเรื่อยๆ ผ่านที่ไหนใครรับให้แสดงก็พักนอนที่นั่น แสดงที่นั่น จากบ้านศาลาบางปูต่อไปก็บ้านปากพะยิง บ้านท่าสูง บ้านในทุ่ง บ้านท่าศาลา ที่ชน แต่ไกลสุดก็คงไม่เกินสีชนหรือขนอมเพราะเป็นระยะสุดเขตของจังหวัดนครศรีธรรมราช ต่อจากนั้นก็จะเป็นป่าใหญ่ดงสูงผ่านภูเขาสูงชันป่าทึบและกันดาร เข้าเขตจังหวัดสุราษฎร์ธานีที่มีค่ายป่าและสัตว์ร้ายชุกชุม ส่วนเด็กชายเย็นหลังแยกกับพวกมโนราเขาเดินไปเรื่อยๆชมนกชมไม้อย่างไม่รีบร้อน กระทั่งเข้าเขตบริเวณบ้าน เห็นลุงแย้มผู้เป็นพ่อนั่งป่าฟืนอยู่โปกๆก็เดินลดฝีเท้าจะเข้าบ้านทางด้านหลัง หมายจะไม่ให้พ่อกับแม่เห็นเพราะอาจจะถูกดุ เนื่องจากหายหน้าไปครึ่งวันกับหนึ่งคืนเต็มๆ แต่โชคไม่เข้าข้างลุงแย้มหันมาเห็นเข้าเสียก่อนไอ้ไข่มานี่ ลุงแย้มตะโกนเรียกเสียงเรียกไว้เสียก่อน เด็กชายเย็นรีบยิ้มหัวเราะแอะเป็นการปลอบใจตนเอง พลางเดินทำท่านอบน้อมเข้าไปหาด้วยเคยรู้ฤทธิ์ไม้เรียวของพ่อดีว่า พ่อนั้นเวลาดีก็ดีใจหายแต่เวลาร้ายขึ้นมาแล้วก็เลือดอาจจะหยดตามรอยไหว <laughs> พ่อพ่อมีอะไรจะใจผมหรือ เด็กใจเย็นทำใจดีสู้พ่อเพราะตอนนี้พ่อดุกว่าเสือ แกหายหัวไปไหนมาหายไปครึ่งวันกับหนึ่งคืนกับเช้านี้อีกสองชั่วโมง ลุงแย้มแจงละเอียด ยังดีหน่อยที่ไม่ระบุเป็นเศษนาที ผมไปนอนบ้านเพื่อนมาจ้ะพ่อ เด็กชายเย็นตอบอย่างหวาดหวาดเพราะกลัวไม้เรียวลงหลัง ความจริงเขาจะไปไหนไปค้างบ้านใครก็ได้ ถ้าบอกพ่อไว้ไม่มีปัญหาพ่ออนุญาต แต่เหตุการณ์เมื่อวานนี้ ความอยากดูมโนรามันมีมากกว่าเลยไม่ได้มาขออนุญาต บ้านเพื่อนบ้านเพื่อนคนไหนของเองบอกมาให้ชัด เพื่อนของเย็นชื่ออะไรอยู่ที่ไหนลุงแย้มรู้หมด และเย็นก็ไม่ใช่เด็กขี้ปด เขาไม่เคยปดพ่อเด็กชายเย็นจึงบอกพ่อว่า เพื่อนใหม่เพิ่งรู้จักกันเมื่อวานนี่เองพ่อ มีตั้งหลายคนนะเขาดีกับผมมากยังชวนให้ผมไปเที่ยวบ้านเขาอีก เพื่อนใหม่ลุงแย้มทำสีหน้าประหลาดใจเอ็งไปรู้จักเพื่อนใหม่ที่ไหนอีก ที่หมู่บ้านของเขาพ่ออยู่ไม่ไกลจากบ้านเรานี่เอง เดินแค่ชั่วโมง แค่ชั่วหม้อข้าวเดือดก็ถึงเย็นตอบ หมู่บ้านอะไรของเอ็ง นี่เอ็งที่โกหกกับพ่อแม่แล้วหรือ ลุงแย้มทำท่าไม่เชื่อ ผมก็ไม่เคยเห็นไม่เคยไป ไม่เคยรู้จักมาก่อนและไม่เคยคิดว่าจะมีหมู่บ้านอยู่แถวนั้น พอดีเมื่อวานเนี่ยตอนที่ผมไปนั่งเล่นนอนเล่นอยู่ที่ศาลาบางปู มีคณะมโนรา มาจะแวะพักที่ศาลา พอพวกมโนราตีกลองดังตุ้งตุ้งก็มีชายสองคนเดินออกมาจากป่าด้านตะวันตก มารับมโนราไปรำ ผมอยากจะดูโนราก็เลยตามเขาไป ผมไปนอนในหมู่บ้านนั้นคืนหนึ่ง ไปกินข้าวเขามาสองมื้อเขาจัดสำรับให้อย่างดีเลยพ่อ เด็กชายเย็นเล่าอย่างภาคภูมิใจ ถ้าเป็นหมู่บ้านใกล้แค่นั้นอย่างเองว่าทำไมที่นี่ไม่มีใครได้ยินเสียงของกลองมโนราเลย ลุงแย้มรำพึงอย่างครุ่นคิด และไม่คิดว่าลูกชายของตนจะโกหก ผมก็ไม่ทราบอะ แต่มีหมู่บ้านอยู่จริงประมาณสี่สิบห้าสิบหลังคาเรือน เมื่อเช้านี้นายบ้านยังออกมาส่งผมกับคณะโนรา เขายังบอกให้คณะโนราสามัคคีกันอย่าทะเลาะกัน พวกโนราก็สงสัยยังถามผมว่าผมเคยไปที่หมู่บ้านนั้นมาก่อนหรือเปล่า ผมตอบเขาไปว่าไม่เคย พ่อแม่ก็ไม่เคย ไม่เคยรู้จักว่ามีหมู่บ้าน พวกโนราเขายังสงสัยว่าจะเป็นหมู่บ้านคนลับแล คนลับแล คนลับแลที่ไหนกัน มีแต่ผู้เฒ่าผู้แก่เล่าเป็นนิทาน แล้วไง พวกโนรารำเสร็จเขายังให้หัวขมิ้นมาตั้งจ้ะ นายบ้านบอกว่าอย่างอื่นไม่มีให้เงินเขาไม่มีแต่พวกโนราบางคนไม่เอา <laughs> ถูกแล้วหัวขมิ้นจะเอาไปไหนที่ไหนไหนก็มีหัวขมิ้นลุงแย้มว่าเออแล้วไงต่อ แต่แปลกมากเลยพ่อ คือพอเขามาส่งแล้วชี้ทางให้เดินมาที่ศาลาหันไปดูอีกที ไม่มีคนที่มาส่ง หมู่บ้านที่เห็นหลังคาอยู่หยกๆก็ไม่มีไม่รู้หายไปไหนหายไปได้อย่างไร มันจะมีหมู่บ้านใครที่ไหนกันวะ บริเวณบ้านทิศตะวันตกของบางปูก็มีแต่บาป่าพรุกับทุ่งหญ้ามีน้ำขัง คนจะไปปลูกบ้านอยู่ได้อย่างไรกัน ข้าเองก็เกิดที่นี่โตที่นี่อยู่ที่นี่มาสามสิบกว่าปี ยังไม่เคยเห็นหมู่บ้านที่ไหนอีก แต่ถ้าจะมีก็แต่ในตำนาน ตำนานเรื่องเกาะลอยหมู่บ้านประหลาด ปู่เองเคยเล่าให้ข้าฟัง เกาะลอยหมู่บ้านประหลาดมันประหลาดอย่างไรครับพ่อ เรื่องมันยาวเอาเถอะว่างๆข้าจะเล่าให้ฟัง แล้วปู่เองยังเคยเล่าว่าที่นั่นน่ะหัวขมิ้น หัวขมิ้นเป็นทองคำ เอ็งเอาหัวขมิ้นติดมาบ้างหรือเปล่า ลุงแย้มหันมาซักลูกชาย เอามาพ่อ ผมเอามาตั้งห้าหกหัวแน่ เด็กชายเย็นตอบพร้อมล้วงมือลงไปในกระเป๋ากางเกง แต่แล้วก็ต้องตกใจ เพราะปรากฏว่าหัวขมิ้นที่เอามาห้าหกหัวเหลือติดกระเป๋าอยู่แง่งเล็กๆแง่งเดียว เอ๊ะ ทำไมมันเหลืออยู่แค่นี้ มันตกหายไปเกือบหมดเลยพ่อ เด็กชายเย็นส่งหัวขมิ้นในมือให้พ่อ แต่ที่น่าประหลาดก็คือว่า เมื่อลุงแย้มรับไปดูก็ปรากฏว่ามันเป็น เอ๊ะ นี่มันไม่ใช่หัวขมิ้นนี่ ลุงแย้มดูด้วยตายังไม่พอ ทดลองใช้ปากกัดดู มันเป็นทองคำนี่ ทองคำจริงๆเสียด้วย ไอ้ไข่ เอ็งทำอีกสี่ห้าหัวตกที่ไหน ผมก็จำไม่ได้พ่อพอดีผมคิดว่ามันเป็นหัวขมิ้นก็เลยไม่ได้สนใจ ลองกลับไปเดินดูหาดูดีไหมพ่อเผื่อพบเด็กชายเย็นว่า ดีเหมือนกัน เอ็งรู้ไหมขณะที่เอ็งได้มานี่ก็ทำให้เราได้มีเงินใช้กินกันไปนานเชียวนะ แล้วถ้าได้มาอีกห้าหกหัวอย่างเอ็งว่าเราจะรวยกันใหญ่เลยทีเดียว แหมผมไม่น่าทำมันตกเลย โชคจะรวยอยู่แล้วเด็กชายบ่นทำสีหน้าเศร้า ช่างมันเถอะวะ เอ็งอาจจะยังไม่มีวาสนาก็ได้ แต่ก็ไม่แน่ถ้าเอ็งทำตกจริงและไม่มีใครเดินไปพบเข้าเสียก่อนเราอาจจะได้มันคืนมา ลุงแย้มปลอบลูกชาย ดีเหมือนกันผมจะพาพ่อไปดูที่ที่พบหมู่บ้านนั้นด้วย ขณะที่สองพ่อลูกทำท่าจะเดินออกจากบ้านป้านิ่มแม่ของเด็กชายเย็นก็เดินออกมาจากในครัว เห็นกิริยาท่าทีของลูกชายและสามีเข้าพอดี นั่นพ่อมันกับเจ้าเย็นจะพากันไปไหนอีกล่ะ เจ้าเย็นมันเพิ่งกลับมาแมบแมบไม่ใช่หรือ เฉยไว้แม่นิ่ม ข้ากับไอ้ไข่มีธุระสำคัญต้องไปทำอย่างเร่งด่วน ช้าเดี๋ยวอด รีบไปกันเถอะ ลุงแย้มตัดบทเพราะรู้ว่าถ้าขืนอธิบายกับป้านิ่ม วันนี้ทั้งวันอาจจะไม่ต้องออกไปไหนกันเพราะป้านิ่มจะซักไซ้ไล่เลียงอยู่นั่นแหละ จึงจูงมือลูกชายรีบเดินออกมา อ้าวเอ๊ะ ดูสิถามก็ไม่บอก พ่อลูกคู่นี้ชักจะไปกันใหญ่ เสียงป้านิ่มยังบ่นตามหลัง ไปอีกเป็นกระบุงแต่ลุงแย้มไม่สนใจพาลูกชายเดินลิ่ว มาจนไม่ได้ยินเสียงบ่น ทั้งคู่ช่วยกันสำรวจตรวจตราดูตลอดเส้นทาง ที่เด็กชายเย็นเดินมาจนแยกกับคณะมโนรา และจากจุดที่แยกไปจนถึงจุดที่เด็กชายเย็นบอกว่า เจอหมู่บ้านประหลาด ทว่าทั้งสองพ่อลูกก็ไม่ได้พบหัวขมิ้น หรือขมิ้นที่กลายเป็นทองคำอีกเลย และที่ที่เด็กชายเย็นบอกว่ามีหมู่บ้านนั้นกลับมีสภาพเป็นทุ่งนาร้าง สลับกับป่าพรุอันกว้างใหญ่ไกลสุดตา ลุงแย้มยืนมองแล้วนึกถึงตำนานที่คนรุ่นพ่อของแกเคยเล่า เล่ากันว่าเคยมีคนลงไปตัดหวายบริเวณที่เป็นป่าหวายที่เป็นโคกน้ำไม่ท่วมขัง เดินไปเดินมาเกิดหลงทางกลับไม่ถูก เกิดกระหายน้ำเป็นกำลังเที่ยวเดินหาน้ำดื่มแต่ไม่พบแหล่งน้ำเมื่อจนปัญญาจึงบนบานต่อเทพารักษ์ ขอให้พบบ่อน้ำซับ พอเดินไปอีกหน่อยก็เห็นหลังคาบ้านคน นับสิบหลัง คนหลงทางเดินไปหา พบว่าบ้านทุกหลัง มีร้านเล็กๆปลูกไว้หน้าบ้าน มีเนียงวงเล็บภาชนะคล้ายหอยแต่ปากกว้างใบเล็ก ทรงเตี้ยใส่น้ำดื่มวางไว้หน้าบ้านทุกบ้าน มีกระบวยตักน้ำทำด้วยกะลาแขวนไว้ให้ตักดื่ม พอดื่มน้ำจากกระบวยเสร็จ เดินย้อนกลับมาหันไปดูอีกครั้งบ้านทุกหลังหายไปหมด บางคนเล่าว่าเดินไปเจอต้นมะนาว มีมะนาวผลโตดกเต็มต้น ด้วยความกระหายน้ำจึงผ่ามะนาวชิมดู มะนาวกลับมีรสหวานชื่นใจไม่เปรี้ยว ดื่มแล้วหมดความกระหาย แถมรู้สึกชุ่มชื่นใจอย่างประหลาด จึงเก็บมะนาวใส่ห่อชายผ้าขาวม้า จะนำมากวากคนที่บ้าน เท่านั้นเองเดินวนกันครึ่งวันหาทางออกไม่ได้ เดินวนกี่รอบกี่รอบก็มาเจอแต่ต้นมะนาว สุดท้ายต้องโยนมะนาวคืนไว้ที่โคน ที่โคนต้น จึงเดินมาจึงเดินมาพบทางและกลับมาบ้านได้ถูก ภายหลังจึงเป็นที่รู้กันว่า ใครที่ไปเที่ยวบ้านป่าแถวนั้นหากพบผลไม้ชนิดใดเก็บกินได้แต่ห้ามพากลับบ้าน ลุงแย้มเปลี่ยนใจ ไม่เล่าเรื่องนี้ให้ลูกชายฟัง เพราะคิดว่าหากเล่าไปจะเป็นการส่งเสริมให้เรื่องอื้อฉาว หากในทุ่งป่าพรุนี้มีหมู่บ้านประหลาด และมีหัวขมิ้นที่เป็นทองคำ ผู้คนก็จะพากันเกิดความโลภอยากได้ พากันกลับมาค้นหา ลูกชายแกนั่นแหละที่จะเดือดร้อน เพราะเป็นคนเดียวที่เคยเข้าไป และไปได้หัวขมิ้นที่เป็นทองคำมาจริงๆ หาเท่าไหร่ก็ไม่เจอแสดงว่าวาสนาของเองมีเท่านี้เหรอวะไอ้ไก่ งั้นพ่อเชื่อแล้วใช่ไหมว่าในป่าพรุทุ่งในทุ่งป่าพรุเนี่ยมีหมู่บ้านประหลาดเด็กชายได้ทีอยากได้คำยืนยัน ก็ไม่รู้สิ แล้วเองดูสิมันมีหรือเปล่าล่ะ ลุงแย้มแกล้งตอบผ่านๆ แต่พอเห็นสีหน้าและกิริยาอาการของลูกชายก็เห็นใจจึงเอ่ยว่าเอาเถอะ เขาอาจจะมีก็ได้ แต่เขาก็ไม่ใช่คนธรรมดาสามัญอย่างเราเรา เราอย่าไปยุ่งไปรบกวนเขาเลย เขาอยู่กันคนละภพคนละมิติกับเรา แล้วเองก็ไม่ต้องไปเล่าเรื่องนี้ให้ใครๆฟังฟังด้วย แม้แต่แม่ของเองไม่งั้นจะเป็นอันตรายกับเรา ทำไมล่ะพ่อ พวกคนขี้โลภอยากได้ทองนะที จะพากันแห่มาค้นหา ถ้ารู้ว่าหมู่บ้านที่แกไปพบมามีทองคำ ยิ่งแม่เองแล้วก็เล่าให้ไม่เล่าให้ฟังไม่ได้เป็นเด็ดขาด แม่แกนั่นรู้อะไรไม่ได้ปากบ้งนัก ขืนให้รู้แล้วก็วุ่นวายแน่ เองสัญญาได้ไหมว่าเราจะรู้เรื่องนี้กันแค่สองคนเท่านั้น จะให้คนอื่นรู้ไม่ได้อีกเป็นอันขาด ครับผมจะไม่เล่าเรื่องนี้ ผมจะไม่เล่าเรื่องที่ไปพบมาให้ใครฟังอีกเป็นเด็ดขาด ผมไม่อยากให้ใครไปรบกวนเขาด้วยไก่วันเขาดีกับผมมาก ไก่วันใครคือไก่วันลุงแย้มถาม เพื่อนผม เพื่อนใหม่ที่ผมบอกพ่อว่าผมไปนอนที่บ้านของเขานะพ่อ แล้วเด็กชายเย็นก็เล่าเรื่องทั้งหมด ที่ไปพบเห็นมาจากหมู่บ้านประหลาดให้ลุงแย้มฟัง แต่ไม่ยอมบอกว่าตนติดใจประทับใจในชีวิตและความเป็นอยู่ในหมู่บ้านประหลาดนั้นมาก และเขาจะต้องหาโอกาสกลับไปที่หมู่บ้านประหลาดแห่งนั้นอีกให้ได้ ขณะที่ลุงแย้มก็ไม่ได้แปลงปลายเรื่องหมู่บ้านประหลาดที่ลูกชายไปพบมาให้ป้านิ่มฟัง รวมทั้งเรื่องหัวขมิ้นทองคำที่ได้มา เล่าแต่ว่า เมื่อวานเย็นมันพบกับคณะมโนราที่ศาลาบางปู และมีคนมารับคณะมโนราไปแสดงมันจึงตามไปดู เมื่อคืนมันไปพักไปกินไปนอนอยู่กับพวกโนรา วันนี้เย็นจึงชวนฉันไปดูมโนราเพื่อจะรับมาแสดงที่บ้านเราสักคืน แต่พอพากันไปดูปรากฏว่า พวกโนราพากันเดินทางต่อไปบ้านปากพะยิงเสียแล้ว แล้วก็ไม่เล่าอะไรอีก ครับสำหรับ ตอนนี้ขอจบไว้ตรงนี้ก่อนนะครับถ้าชอบโปรดกดไลค์กดแชร์ และก็ติดตามได้ใน Facebook ชื่อไพบูลย์ พันธ์เมือง ทุกๆตอนบ่ายหรือเย็นนะครับขอบคุณครับ